จนสั่นแล้วน้องกลัวจนสั่นแล้วในปากสั่นเลยอุ้ยกลัวจนปากสั่นเลยดูสิดูสิดูสิโอ้ยกลัวจนปากสั่นเลยพี่อันนาอย่าแกล้งน้อง โอ้ดูสิหิวจนปากสั่นหรือกลัวจนปากสั่น <laughs> ฮะ เอ้ย
กินอะไรก่อน
เหนียว กัดขา
โอ้พี่อันนากัดขามันด้วย
เดี๋ยวนอน
ไปซื้อที่ไหนมาเนี่ย
เอาเดี๋ยวนอน
ไม่มีสีน้ำเงินนะ
กัดแขน
ซื้อที่ไหนมาคะ
นี่แลกกับพี่พอดนะแลกสีเขียวกับพี่พอด
เอออ่า ซื้อที่ไหนมาเนี่ย
พี่พอดไม่แลก เดี๋ยว
ซื้อมา
มันมีแต่สีม่วงพัด เอามาเนี่ย
เห็นไหมเดี๋ยวมันอยู่ตัวนี้ดูตัวนี้ รุดเตะ
อร่อยอร่อย
ไอ้เหี้ยพัดเอ้ยตุ๊กแก่ ตุ๊กแก่
ไข่มันสองชิ้นทำไมอ่ะ
เออ ก็คนละสองชิ้นเนี่ยโอ้ยติดหัวน้องพริกด้วยเอ้ย ติดคอเอ้ยตุ๊กแก่ติดคอเฮียพี่
กินสิกินสิน้ำพริกกินสิน้ำพริกกินสิ
โอ้ ย
เปียกอ่านเห็นไหม กินสิกิน มันตาเป็นกิน กิน พริกกิน
อันนะไม่เดี๋ยวน้องของน้องหล่น
อ่ะถืออ่ะถือเอาถือเอาสองตัวเลย สองตัวเลยเอ้ย กัดหัวมาเลยลูกกัดหัวมาเลย เอ้ยเอ้ย <laughs> ตาแหลกคือ เอ้ยไปใจให้มิโอชิ